สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเซิงอีสานดัมซิ่งนะครับ บรรยายโดยดีเจชนนท์ พามาชม นี่ครับ ฮีโน่ครับผม เอาดินสวยๆนะครับไปเทราดหน้า ดินละเอียดหน่อย เนี่ยครับ เจ้าของยืนสั่งนะ <laughs> สั่งได้ครับพี่น้อง ตามสั่งฮะ ดินก็อาจจะมีหินบ้างนะครับถ้าต้องการดินละเอียดหน่อยก็แจ้งทีมงานนะครับเดี๋ยวแมคโครก็จัดการให้ฮะ พลขับโดยเสียนึกครับผมหัวหน้าทีมครับผม ทีมงานคนพระอรหันต์มาชื่อมาสน่ารักเลยชื่อเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูครับคันนี้190นะครับ จะขึ้นไหวไหมฮะยาง9ครับผม โอ้โหยางแบนมากเลย พุ่งนะฮะ นี่ครับขึ้นมาแล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวครับ ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ครับ นี่ครับ ไม่ไหวแม่โคก็แม่โค ยืนให้กำลังใจ เจอสอยด่างหรือเปล่างานนี้ อย่าเด้ออย่าถอยเตลิดเด้อ อันตราย อ่ะพุ่งเต็มพิกัดเลยรอบนี้น่าจะได้ โอเคนะครับว้าไม่ไหว <laughs> เครื่องดับกับเครื่องดับ เอาไหมเอาไหม ตั้งหลักไหมตั้งหลักไหม โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว แรงน้อยนะครับ190คันนี้จะเป็นหน้ายาวแต่ก่อน ผมกลัวแต่ลมหมดนะฮะลมหมดนี่ยับเลย โอ้โห โอ้3 รอบแล้วครับ ถ้าลมหมดนี่เอาไม่อยู่นะฮะ ทั้งเบรก ทั้งคลัตช์นี่อันตรายฮะ เสียวไส้ครับพี่น้อง โทรศัพท์ผมอยู่ไหนเนี่ย อ่ะแมคโครสอยด่างแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย <laughs> ต้องใช้ตัวช่วยครับพี่น้อง แมคโครมาช่วยครับผม ไปแล้วครับ ทีมงานพรพระอรหันต์คันนี้ เป็นหน้ายาวนะครับก็อาจจะรถรุ่นโบราณหน่อยนะครับมาแปลงเปลี่ยนหัวใหม่นะฮะ จะแรงไม่ค่อยแรงนะครับและยางก้าวด้วยนะฮะก็ ยับอยู่ครับ อ่ะ ผ่านไปด้วยดีครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ในส่วนของช่อง YouTube เซิ้งอีสานออนทัวร์ด้วย ไม่ใช่เซิ้งอีสานออนทัวร์ <laughs> เซิ้งอีสานน้ำซิ่งหลงครับหลง <laughs> ขอบคุณครับพี่น้อง อยู่กับแมคโครเซียนึกครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ